สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ด้านหน้าโครงการสิรัญญาแอรี่เอราวัณค่ะวันนี้นะคะเหมียวจะพามาอัปเดตงานลงไม้พุ่ม main gate ทางเข้าหน้าโครงการกันค่ะ อันนี้นะคะ ก็เราลงไม้ใหญ่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นงานไม้พุ่มนะคะเพิ่งปลูกเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ก็โครงการของเรานะคะ จะเน้นทั้งไม้ใหญ่แล้วก็ไม้พุ่มแบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งเฟิร์นฮาวายนะคะ ต้นสังแล้วก็จะมีต้นบอนกระดาษตกแต่งยาวไปจนสุดริมรั้วเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปอัปเดตสวนส่วนกลางด้านในกันด้วยเลยค่ะ ค่ะเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศในโครงการของเราเนี่ยร่มรื่นมากๆเลย ตั้งแต่ด้านหน้าโครงการเลยนะคะ ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ เป็นป้อมยามตรงกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีระบบไม้กั้นอัตโนมัติดีค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนส่วนกลางของเราค่ะ ก็งานไม้ใหญ่แล้วก็ไม้พุ่มเนี่ยเสร็จไปสักพักหนึ่งแล้ว บรรยากาศก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนกลางของเรานะคะ ก็มีความธรรมชาติแล้วก็ luxury มีสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงกลางเป็นสำนักงานขายตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับโครงการสิรัญญาแอรี่เอราวัณของเรานะคะ มีทั้งหมด สอง แบบบ้านค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น แล้วก็บ้านแฝดสองชั้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ งานก่อสร้างดำเนินไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนเข้าชมรอบ วี ไอ พี อย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page โครงการสิรัญญา Lopburi หรือว่าติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ